สวัสดีครับคุณยายทองม้วนคร
สวัสัดีจ้า
บ ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับวันนี้ผมมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายทองม้วนในงวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 ครับท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาคุณยายก็ให้แนวทางตัวเลขมาก็เข้าเลข 29 เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับเห็นบอกว่าไปซื้อเลขอะไรนะ 92 บอกครับคุณยาย
ซื้อ92บ่กลับ
บอกครับ
ป้าปูดอกเพิ่นซื้อยายก็ คิดบ่ออกดอก
ครับ
คิดจังได๋ก็บ่ออก
ไอ้ นี่บ่ที่เขาบอกว่าซื้อเลขบ่กลับตับแตกเนาะคุณยายเนาะ
ซื้อเลขบ่กลับบ่เคยได้ ได้แต่แม่บักกาตีเขาถือ
เพิ่นกลับเพิ่นบ่ครับ
เขาถือ
อ๋อ
29
ครับครับ งวดนี้เอาใหม่เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับ
งวดนี้จัก ฝันเห็นแต่ปลาว่ะ
ครับ แล้วมื้อนี้คุณยายกินข้าวกินปลาหรือยังครับ
กินแล้ว
ได้หยังกินครับคุณยาย
ต้มหยังต้มน่องไก่เพิ่นล่ะกับป่นแมงจีซ้อน
อ๋อ
แจ่วผักขม
ครับครับแมงจีซ้อนได้มาจากไสครับ
ซื้อเอาล่ะลูก
อ๋อเพิ่นเอามาขายให้
เขาขายถุงละ20 บาท
มาป่นแม่นบ่ครับ
มาป่นแจ่วผักขม
กิน กินกับผัก แล้วช่วงนี้เป็นจั่งใดสุขภาพครับผม
สุขภาพก็คือเก่านั่นล่ะ
ดีขึ้นบ่ครับ เพราะว่า แต่ก่อนนี่คุณยายบอกผมว่าคุณยายเป็นเบาหวานเนาะ
จ้าเป็นเบาหวานเขาก็ว่า
คุณยายก็คะลำกินเอา
เบาหวานมัน170หรือ150 นี่ล่ะ
อื ม อืมแล้วดี
มันจำบ่ค่อยได้
ดีขึ้นแล้วบ่ครับคุณยาย
ฮะ
ดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้า
เพราะว่าคุณยายก็คะลำกินเนาะ
จ้า
ครับ โอเคครับมื้อนี้คุณยายทองม้วนบอกผมว่าคุณยายฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้ว
ฝันมื้อใดนะครับคุณยาย
ฝันเมื่อคืนฝันว่า
ฝันมื้อคืน
เขาเอาปลามาวางไว้แม่อีแม่นี่ล่ะ
ครับ
เอาปลามาปลาเต็มคูมากระเต้นดงเด้งดงเด้งยายก็คูบ
ครับ
เอามาใส่ยายว่าสิลาบ
ครับ
มื้อนี้ได้กินลาบปลาเข็งยายวางสิยายก็เข้าไปทางในเฮือน
อืม
ว่าสิไปหา ย่างหามีดสิมาคั่วปลาลาบนั่นล่ะ
ครับ แล้วจั่งใดอีกครับ
ว่าสิคั่วปลาลาบก็มาเห็นปลาเต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้งออกฉะนั้นก็ทั้งจับปลาทั้งสีลาบปลาว่ามันยากเนาะว่าความฝันยากเนาะจังสี่
ครับ
ปลามันอยู่ในคุแท้ๆมันจังไดเต้นออก
อืม
สิจับจังไดสิจับจังไดวางซี่
ครับ
จับว่าสิเอามาคั่วลาบ
คุณยาย
ว่าลาบปลาเข็ง
คุณยายฝันประมาณนี้แม่นบ่ครับคือฝันบ่ยาวเท่าใดเนาะ
จ้า ฝันบ่ยาวดอกเพราะว่าย่างกลับไปย่างกลับมาหาแต่มีดบ่เห็น สิมาคั่วปลาลาบ
ครับแต่คุณยายว่าปลานี่เป็นปลาเค็งเนาะปลาหมอ
เออปลาหมอน่ะล่ะมีแต่ปลาหมอคนไทยเขาเรียกปลาหมอ
ครับ
คนลาวเขาเรียกปลาเข็ง
ครับตัวใหญ่บ่ครับคุณยาย
โอ้ยตรงไหน
ตัวซ้ำฝ่ามือ
มีแต่ตัวใหญ่ๆไผสิบ่อยากล่ะยายก็อยากเพราะยายจะย่างหามีด
ว่าสิลาบ
เออ ว่าสิลาบ
อ๋อ
ย่างหามีดนะปลามันหลายเนาะมันก็เต้นดงเด้งดงเด้งที
มันเต้นลงเต็มพื้นบ้านแล้วบ่ครับคุณยาย
เออเต้นอยู่ในบ้านน่ะล่ะยาย
คุณยายก็เลยไปจับเอา
จับเอามาใส่คุ
จับมาใส่คุ มันก็กระโดดออกก็จับเอา
เออ จับ
แล้วก็ไปหามีด
หามีดมาสิคั่วปลา
ครับ
ย่างกลับไปกลับมามีดบ่เห็นก็เลยหูเมื่อที่บัดเนี่ย
อืม
น้ำยางหลายโหลบ่อยหามีดหามีดจังไดก็บ่เห็นปลาก็ไปพ่อป่า
หามีดจนเมื่อย
<laughs> โอ้ยว่า
ครับไอ้
โจกะย้อนอันนี้ล่ะนางย้อนหัว ฝัน
ครับ
ฝันหาปลาปลาคือเต้นออกน้ำคูบ่แม่นสิได้กินดอกเนาะกูเอ้ย <laughs> ว่าแต่ก็เลยหัวอักอักอักขึ้นโอ้ย
กระตือน
ก็เลยตื่นโอ้กูฝัน
หัวหัวพร้อม
เออ คือฝันว่าหันละแต่สุดก่อนคือกันละแต่หลายปีมาเนาะฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวแต่หลายปีมาแล้ว
ครับ
ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัวพญาขางบ้าน
ยายปิ้งปลาให้
เออฝันพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
ปีนั้นรัชกาลที่เก้าพระกยางมาโตคะแนนเห็นโตก็มาได้ปลา ปลาคอน้อยสองสามตัวละปีนั้นฝัน
อ๋อ
ปลาคอน้อยมาก็เลยปิ้ง
ครับ
ปิ้งกำลังจะยางออกไปพัดบ่เห็นเพิ่นตายไปก่อน
บ่ทันได้เอาให้เพิ่น
เออนั่นล่ะหลายปีแล้วแต่เพิ่นบ่ทันตาย
ครับ ครับแล้วก็มานึกถึงตอนที่
เออ
ฝันเมื่อคืนนี้เจ้าของได้ปลาอีก
เออ
อ๋อครับครับในความฝันนี่คุณยายรู้สึกอยากกินแม่นบ่ครับ
เออ จ้า
แล้วก็ว่าสิลาบกินแต่
เอออยากกินล่ะยายเขาไปหาจับมาไหนก็บ่ได้ได้ก็ปลาเข็งน้อยๆ
อืม
อันนี้ปลาจังไดโตใหญ่แท้
โอ้ตัวซ้ำพี่
โอ้โตซ้ำนี่มันก็มันที่ลาดวางซี่
อืมครับครับ
โตก็มันก็ย่างหาอันนี้ <laughs> ย่างหามีด
ครับ
มีดก็หายากย่างลกไปลกมาย่างลกไปลกมาก็บ่เห็นมีดบ่เห็นมีดก็เห็นแต่ปลาเต้นออกเฮ็ดจังไดสิได้กินหามีดก็บ่เห็นว่ะ
อืม อ๋อคุณยาย
ก็เลยจะหาหลายก็เลย หามีดหา ไปหามาบ่เห็นเลยหัว หัวก็หัวดังน้ำหนาความฝันหัว
ครับ
<laughs> จังซี่บัดนี้ก็เลยโอ้จะเดินปุ้งขึ้น
ครับคุณยายครับแล้วถ้าคุณยายฝันแบบนี้เนาะคุณยายสิตีเลขตัวใดแน่ครับผม
จ้า ยายก็ว่าเมื่อยายจับป่า
เอาตาม ครับครับ
ป่ามันก็แปด
ครับ
จับก็หามือหา
โอ้
จังไดก็บ่ฮู้หรอก
คุณยายตีเลข85
ว่า85นี่ล่ะแนวปลามันก็แปดปลาตัวใหญ่ไหลปลาก็แปด
ครับแล้วจับด้วยครับจับเอาว่าเลข7
จับก็เจ็ดนิ้วมือก็ห้า
อ๋อ
บ่จังว่าคิดยายก็คิดคือกันนะคิดบ่ออกหรอก
ครับ 7 785บอกครับคุณยาย
ก็เด้
785เนาะ
แนวอัน มือนี่ก็ห้านิ้วเนาะ
ครับครับ
มือเบื้องเดียวเราไปจับ
อืมแล้วบ้านเลขที่ล่ะครับคุณยาย
มันเลขที่ยาย37
37หมู่
หมู่ห้า
5ครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของคุณยายทองม้วนเนี่ยบ้านเลขที่37หมู่5ครับเพราะว่า มีคนเอาปลามาให้ครับ
บ่ได้ฝันเห็นปลาดุนละได้นี่
อืม
มาสุดนี่ฝันเห็นปลา
ครับ เอา37
เลขที่37เนาะ
ครับ
ปลาบ่มีปลาอื่นปนเด้อมีแต่ปลานี่ล่ะมีแต่ปลาหมอนี่ล่ะ
เอาเลข5ด้วยไหมครับคุณยาย หมู่5คำแก้วว่าไงเอา5ด้วยไหม
37ก็พอแล้ว
เนาะก็คือบ้านเลขที่ของคุณยายจริงๆแล้วบ้านเลขที่37นะครับ
จ้ะ
หมู่5 ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเอาไปใส่
หมู่ห้า
กันก็ได้อาจจะเป็น375ก็ได้เนาะครับ
จ้ะ
แต่เดี๋ยวผมเขียนให้แค่37นะครับก็คือบ้านเลขที่ของคุณยายทองม้วนครับแต่คุณยายตีตัวเลขก็คือ785ครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าคุณยายบอกว่า เป็นลูกสาว
จ้ะ
ของคุณยายนะครับเอาปลามาให้ที่บ้านหลังนี้ครับแล้วบ้านแล้วปลาเนี่ยมันกระโดดออกจากคุ
จ้ะ
ก็คือเต็มพื้นบ้านไปหมดคุณยายก็ไปวิ่งไล่จับครับท่านผู้ชมจับมาใส่คุจับมาใส่คุแล้วปลาน่ะเป็นปลาหมอครับปลาหมอ
อยากไปหามีดมาสิพัวปลา <laughs> มันก็สิหัวนี่
ครับ แล้วปลานี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะยายเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับคุณยายก็ไปหามีดมาเพื่อที่จะเอามาลาบ ปลากินแต่เขาที่หามีดไม่เจอ
จ้ะ
ครับจนหัวเราะ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหัวเราะจนตื่นเนาะคุณยายเนาะคุณยายเลยตีเลขให้ว่าจับปลา785ครับท่านผู้ชมครับบ้านเลขที่ของคุณยายก็บ้านเลขที่37ก็มีแค่นี้เนาะยาย
จ้ะ จ้ะ
ครับปริศนาในความฝันครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายเล่าให้ฟังก็คือแนวทางความฝันของคุณยายทองม้วนครับงวดที่ผ่านมาคุณยายก็ให้เลข29ครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเข้านะครับในงวดนี้ก็ขอให้เข้า3ตัวเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ครับคุณยายทองม้วนมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมอีกไหมครับผม
บ่มีอิหยังสิเว้านำดอกท่านผู้ชมว่าแต่ให้แต่ความพรให้พ่อลูกให้มีโชคมีลาภให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อให้มีโชคให้ร่ำให้รวย
ครับ ครับสาธุครับคุณยายครับ
โชคดีลูก
ขอบคุณครับ